ตามแรงลม และใต้เงาต้นไม้นั้น มีสุนัขตัวหนึ่งยืนอยู่ มันเป็นสุนัขสีดำสนิท ดวงตาส่องประกายสะท้อนแสงจันทร์ มันมองตรงมาที่หลวงพ่อคง และยังคงหอนต่อไปโดยไม่สะทกสะท้าน กับสายตาเย็นยะเยือกของพระอาคม ไอ้หมานี่ หลวงพ่อคงพึมพำ เสียงหงุดหงิดปะปนอยู่ในน้ำเสียง เขาหยิบไม้เท้าขึ้นมากระแทกพื้น เสียงดังปัก ทำให้สุนัขหยุดหอนไปชั่วขณะ แต่มันก็ยังไม่หนีไปไหน มันยังคงจ้องมาที่เขาเหมือนต้องการบางสิ่ง หลวงพ่อคงไม่ใช่คนเมตตา เขาเห็นสุนัขเป็นทีนสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีค่าอะไร สุนัขตัวนี้ก็เช่นกัน มันขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเขา แทนที่จะปล่อยมันไป เขากลับมองมันด้วยสายตาเหี้ยมเกรียม ก่อนจะเรียกลูกศิษย์มาพบ เต็งไปเอามันออกไปให้พ้นวัด ข้าไม่อยากได้ยินเสียงมันอีก หลวงพ่อคงสั่งเสียงเรียก ลูกศิษย์รับคำอย่างไม่กล้าขัด พวกเขาพยายามไล่สุนัขออกไป แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร มันก็ยังคงกลับมาเห่าอยู่ที่เดิมทุกคืน